ห้องซ้อมไร้เสียงที่กำลังฮอตและฮิตมากๆในตอนนี้ เราจะสามารถทำได้ด้วยตนเองยังไง และทำไมต้องห้องซ้อมไร้เสียง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
สวัสดีครับ ผมอดิบนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำห้องซ้อมไร้เสียงกันนะครับ เอาจริงๆในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างนิยมมากๆ หลายๆวงดนตรีเนี่ยก็เลือกใช้วิธีนี้ในการซ้อมกัน ศิลปินหลายๆท่านก็ใช้วิธีนี้เช่นเดียวกันครับ แล้วทำไมต้องห้องซ้อมไร้เสียง โดยการซ้อมในห้องซ้อมดนตรีปกตินะครับผมจะมีระดับเสียงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล ซึ่งถ้าเราฟังเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็อาจจะเกิดผลเสียต่อประสาทหูของเราได้ โดยการซ้อมแบบไร้เสียงนี้นะครับก็จะช่วยให้นักดนตรีแต่ละคนเนี่ยสามารถควบคุมความดังแต่ละเครื่องได้อย่างอิสระนะครับผมแล้วก็สามารถลดการสูญเสียการได้ยินนะครับหรือว่าปัญหาที่จะเกิดในหูของเราได้นั่นเอง ข้อดีข้อที่สองนะครับคุณภาพเสียงที่เราได้ยินขณะซ้อมเนี่ยก็จะเป็นคุณภาพที่ดีและก็ได้ยินชัดเจนนั่นเอง การซ้อมในห้องซ้อมปกตินะครับผมเราอาจจะได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละเครื่องเนี่ยมีความดังที่แบบตีกันไปตีกันมานะครับแล้วพอคนเล่นแต่ละเครื่องเนี่ยได้ยินไม่ชัดก็จะเพิ่มความดังของตนเองเล่นดังขึ้นหรือว่าไปบิดหน้าตู้ให้ดังขึ้นเพื่อที่จะได้ยินนะครับและยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงของตัวเองยากขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมแต่เมื่อเราฟังผ่าน In-ear Monitor นะครับผมแน่นอนว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถแยกแยะเสียงของเครื่องดนตรีได้อย่างง่ายขึ้นรวมถึงได้ยินเสียงของเครื่องตนเองเนี่ยได้ดังขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนเพื่อนนั่นเองก็ทำให้ประสิทธิภาพในการซ้อมของเราแต่ละครั้งนะครับผมดีขึ้นแล้วก็สามารถปรับแก้จุดเล็กๆน้อยๆที่เราผิดพลาดได้อย่างตรงจุดนั่นเองข้อดีข้อที่สามนะครับก็คือการควบคุมที่อิสระ สมมุติว่าเพื่อนในวงของเรานะครับเป็นมือกีตาร์แล้วก็อยากจะได้ยินเสียงคลิกของกลองที่ดังขึ้นหน่อยหรือว่าเสียง snare เนี่ยดังขึ้นรวมถึงเสียงกีตาร์ของตนเองนะครับที่จะดังกว่าทุกเครื่องเลยอะไรแบบนี้เราก็จะสามารถควบคุมเลเวลได้อิสระตามต้องการเลยนั่นเองนะครับระบบนี้นะครับก็จะทำให้เพื่อนๆที่ซ้อมอยู่ในวงเนี่ยสามารถปรับ balance ของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นได้ตามต้องการนะครับแล้วก็ทำให้เราเล่นได้อย่างมั่นใจแล้วก็ตามสิ่งที่เราอยากได้ยินมากที่สุดนั่นเองครับต่อมาครับผมข้อดีข้อที่สี่คือการลดปัญหามลภาวะทางเสียง ระบบนี้นะครับทำให้วงดนตรีเนี่ยสามารถซ้อมในที่ที่ไม่สามารถเก็บเสียงได้นั่นเอง อย่างเช่นคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่าบ้านที่แบบติดกับบ้านหลังอื่นนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำเป็นระบบซ้อมแบบไร้เสียงนะครับไม่ว่าเราจะซ้อมดึกแค่ไหนนะครับผมหรือว่าซ้อมในช่วงที่แบบผู้คนต้องการความสงบแค่ไหนเนี่ยเราก็จะไม่รบกวนเพื่อนบ้านนั่นเองครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับนึกภาพเวลาที่เรานัดเพื่อนในวงซ้อมเนี่ยบางทีก็ต้องนัดกันหลังเลิกงานหลังเลิกเรียนนะครับผมกว่าจะมาเจอกันกว่าจะมาตั้งเครื่องดนตรีแล้วก็ได้เริ่มซ้อมกันเนี่ยบางทีมันก็ดึกแล้วหรือว่าถึงเวลาที่งดใช้เสียงแล้วนั่นเองแต่ถ้าเราใช้งานกันเป็นระบบห้องซ้อมไร้เสียงนะครับเราก็จะสามารถเริ่มซ้อมตอนไหนก็ได้นั่นเองครับถัดมาข้อที่ห้าครับบันทึกเสียงในการซ้อมของเราได้ง่ายและมีคุณภาพที่ดี เนื่องจากสัญญาณของเครื่องดนตรีที่เราซ้อมกันทุกชิ้นเนี่ยถูกแยกเป็น track ใน Digital Mixer อยู่แล้วครับ จึงทำให้เราเนี่ยสามารถกดบันทึกเสียงในการซ้อมทั้งหมดได้อย่างชัดเจนแต่ละเครื่อง ซึ่งมีประโยชน์มากๆครับเมื่อเราเนี่ยนำการซ้อมของเราไปวิเคราะห์ในการเล่นนะครับ มีจุดบอดตรงไหนจุดที่ผิดพลาดตรงไหนนะครับ หรือว่าเราอาจจะบันทึกเป็น demo เพลงเอาไว้พัฒนาเพลงต่อได้นั่นเองครับ ข้อที่ หก ครับผมทำให้การได้ยินของเราเนี่ยเหมือนกับการแสดงสดขณะซ้อม ซึ่งในระบบนี้นะครับเราสามารถ save scene ear monitor ของแต่ละคนเอาไว้ได้นะครับก็คือ balance เครื่องดนตรีที่เราปรับเอาไว้จากที่บ้านนั่นเอง เมื่อเรานำไปแสดงสดบนเวทีนะครับหรือว่าในงานจริงเนี่ยทำให้เราได้เสียง balance ที่คุ้นเคย ไม่ต้องเสียเวลาในการ sound check นานนั่นเองครับแน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เป็นมิกเซอร์ตัวเดียวกันกับเวลาที่เรานำไปแสดงสดเลยนะครับตรงนี้ก็สะดวกมากๆเป็นอีกเท่าตัวเลยครับข้อสุดท้ายครับผมข้อที่ เจ็ด ก็คือทำให้การสื่อสารในวงง่ายขึ้น โดยเพื่อนๆนะครับสามารถพูดใส่ไมค์นะครับเพื่อที่จะสื่อสารกับเพื่อนในวง แล้วก็จะได้ยินเสียงพูดของทุกคนนะครับไม่เหมือนกับเวลาเราซ้อมในห้องซ้อมทั่วไปที่แบบต้องตะโกนคุยกันเล็กน้อยนะครับผมรวมถึงพวกมิกเซอร์ดิจิตอลรุ่นที่แบบใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีเป็น Talk Back นะครับที่สามารถเสียบไมค์แล้วก็พูดกับคนที่กำลังคุม sound ให้เราได้นะครับผม
Back to intro in two, three, four.
หรือว่า Digital Mixer รุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมี Talk Back ที่เอาไว้สำหรับให้ Sound Engineer เนี่ยพูดคุยสื่อสารกับนักดนตรีที่กำลังเล่นอยู่ได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับ
I have main spare Tommy. Tommy is good.
ตรงนี้ก็จะเป็นระบบที่ช่วยในการสื่อสารของภายในวงนะครับ แล้วก็ของ Sound Engineer ได้อย่างดีแล้วก็เข้าใจกันง่ายมากขึ้นครับ สรุปเลยนะครับผม ก็ระบบห้องซ้อมไร้เสียงที่เราพูดกันมาตั้งแต่เริ่มคิดนะครับเขาเนี่ยนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาวิวัฒนาการเพื่อแก้ปัญหาเก่าๆที่เกิดจากระบบห้องซ้อมทั่วไปนั่นเองครับแม้ว่าในช่วงแรกนะครับเราอาจจะต้องลงทุนกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นในระบบนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับนักดนตรีที่จริงจังนะครับหรือว่ามืออาชีพเนี่ยเพราะว่าการได้ยินในการซ้อมของเรานะครับเราจะได้ยินอย่างละเอียดมากขึ้น เป็นระบบที่เหมือนกับเวลาที่เรานำไปเล่นสดจริง ๆ ด้วยครับทีนี้ถ้าเราอยากจะทำห้องซ้อมไร้เสียงเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง สิ่งที่เราจะใช้อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Digital Mixer แบบนี้นั่นเองที่จะใช้สำหรับรับสัญญาณของเครื่องดนตรีทุกชิ้น ข้อดีที่เราเลือกมิกเซอร์แบบดิจิตอลมานะครับผมก็คือเขาเนี่ยจะให้ bus มาเยอะหรือว่าจะมี output เยอะนั่นเอง ยิ่งเรามี output เยอะนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแยกฟังของใครของมันได้เยอะขึ้น และถ้า output เหลือๆเนี่ยเราจะสามารถฟังแบบสเตอริโอได้เลยครับ ต่อมานะครับเมื่อสัญญาณทุกเครื่องดนตรีเนี่ยถูกส่งเข้ามาที่ Input ของมิกเซอร์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะสามารถส่งสัญญาณของเครื่องดนตรีที่เราเสียบ Input เข้ามาแต่ละชิ้นเนี่ยไปที่ Output หรือว่า bus และส่งต่อไปที่ Personal Headphone Amp ได้เลยครับ ส่วนนักดนตรีที่ทำการซ้อมนะครับ เราก็แค่เสียบ in ear เข้าไปที่ Headphone Amp ของเรา เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถได้ยินเสียงที่เราเสียบ Input เข้าไปจาก Mixer แล้วครับ ทุกคนในวงนะครับก็สามารถ balance เครื่องดนตรีที่เราต้องการจะได้ยินได้แยกอย่างอิสระเลยครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะบันทึกเสียงตอนที่เราซ้อมวงเอาไว้นะครับ ก็แค่เสียบ Flash Drive เข้าไปนะครับผมแล้วก็กดบันทึกได้เลย ส่วนมิกเซอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นการบันทึกเสียงแบบ two track หรือว่าแบบ Stereo นั่นเอง ส่วนในเรื่องของเสียงที่เราเก็บมานะครับผมก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะตั้งให้เขาบันทึกที่ bus หรือว่า output ไหนมา หรือว่าบันทึกจาก main แอล อาร์ มาก็ได้เช่นกันครับ ซึ่งการซ้อมดนตรีแบบนี้นะครับเป็นที่นิยมมากๆ แม้แต่ศิลปินบางวงเนี่ยก็เลือกใช้วิธีนี้ในการซ้อม พอเรานำระบบมิกเซอร์ของเราไปออกงานจริงๆนะครับก็อาจจะมีการปรับแต่งเสียงใน ear monitor ของเราเล็กๆน้อยๆตามงานที่เราเจอนั่นเอง และเสียงของ พี เอ ที่ออกมานะครับหรือว่าเสียงที่คนดูได้ยินเนี่ยก็จะถูกดูแลโดย Sound Engineer ประจำวงของเรานั่นเองครับ
Sounds good, Brian.
และยังทำให้การ set up ของเราเวลาไปเล่นสดแต่ละครั้งเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็เป็นขั้นตอนมากขึ้นด้วยนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเรานำมิกเซอร์ดิจิตอลที่เราใช้จริง ๆ ไปเองนะครับไปถึงที่งานเนี่ยทีมงานก็จะทำการเสียบ output นะครับหาลายมาให้เรานะครับผมและ balance เครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่าจะเป็นแบบที่เราได้ทำการ set up เอาไว้ในตอนซ้อมแล้ว ถัดมานะครับผม Sound Engineer เนี่ยก็อาจจะ Sound Check แล้วก็โฟกัสไปที่ลำโพงหลักของงานที่คนดูได้ยินเลยนั่นเองครับเพราะว่าสัญญาณของเครื่องดนตรีเนี่ยเราก็ได้ทำการเสียบ Input เข้ามาในนี้ไปแล้วนะครับผมพอ Sound Engineer เนี่ยทำการ Mix นะครับผ่าน Mixer ที่เราใช้จริงนะครับทุกเครื่องดนตรีแล้วก็ส่งเป็น two track แอล อาร์ นะครับเข้าไปที่ Mixer ของระบบประจำงานได้เลยนั่นเองครับและสิ่งที่แตกต่างกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือในตอนที่เราซ้อมเนี่ยมือกลองอาจจะใช้เป็นกลองไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะให้เกิดเสียงรบกวนน้อยที่สุด แล้วก็เป็นระบบห้องซ้อมไร้เสียงแบบที่เราต้องการ แต่เมื่อเรานำระบบนี้นะครับออกไปใช้งานเล่นสดจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องใช้เป็นกลองชุดจริงใช่ไหมครับผมเราก็ควรที่จะเผื่อ Channel Input เอาไว้นะครับสำหรับกลองชุดให้มันเพียงพอเมื่อเรานำไปใช้งานเล่นสดจริงๆนั่นเองครับ
หลังจากที่ฟังผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไง และต่างกับการซ้อมแบบธรรมดาแค่ไหน แต่ไปฟังพร้อมกันเลยครับ
จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์ก็ฉันมีแค่ไม่ถึงยี่สิบจะให้พิชิตใจเธอไม่รู้ต้องทำอย่างไร อยู่ข้างเธอนะ จะได้ใช้ฉันแล้ว ได้ใกล้ชิดเมื่อเธอเปื้อนเปิดเธอจะทิ้งก็ช่างฉันเธอแค่ที่ชูที่สู้กับคนเธออย่างเธอ อยู่ข้างเอ วนะ
และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจการทำระบบห้องซ้อมไร้เสียงแบบนี้นะครับสามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็ทดลองอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมได้ที่ Music Arm เอช คิว อ่อนนุชเจ็ดสิบสี่ เลยนะครับก็แน่นอนว่าจะมีทีมงานมืออาชีพของ Music Arm เนี่ยคอยแนะนำรายละเอียดนะครับการใช้งานระบบต่างๆ การเชื่อมต่อสายต่างๆนะครับให้เพื่อนๆได้อย่างครบถ้วนแน่นอนนะครับผมหรือว่าอยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของ Music Arm เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Music Arm ProAudio ด้วยนะครับ สวัสดีครับ